คลิปนี้พามาเกี่ยวข้าวนา JM 8 ไร่ ดูทางสิ ให้ตายเถอะ นี่รถเกี่ยวใหญ่นะ เขากำลังเกี่ยว เอาหมดแดงอันนี้มันหน้าคนอื่นเนี่ยหน้าเขาอยู่ฝั่งนี้แม่นติ ว่าท่านได้เกี่ยวอยู่ รถเกี่ยวใหญ่โอ้ตู้แอร์ด้วยนะ ปัญหาคือเราจะไปยังไงเอามาดูทางไปก่อน เหมือนจะกว้างแต่ ไปได้ไหม นี่สุดหนีว่าแมนติหน้า เขาสุดหนีแมนติ
แม่นครับ
จะไปกลับรถไหนนี่ข้างน้องสามีของกลับรถบ่หมดแดง ฮะ เอา มีสามแยกของกลับรถบ่
ก็สิมีอยู่ครับแล้วก็ข้างหน้า
อยู่รอๆจังหน้าบ่ โอ้ยหาไปโหลดเนาะ แม่งหล้มรอบบ่ล่ะ สิบ่สุดสติบ่แดงกันเฮาใส่เขาแล้ว มีมึงต้นไม้ต้นนี้ ผู้ใดมาเปียงน้ำให้บ่คือแห้งไว้แท้ อันนี้หน้า ไอ้แน่นตินี่ ติ นี่ไปจังได๋ล่ะคือแคบแท้ คือหาต่อไม้ไปโลด หม้องหน้าหมดแดงแคบคัก อันนี้น้องสาวนี่เนาะ
แม่น
ใช่หน่อย จอดข้างน้องสา ที่ไปกลับรถใส่ปัญหา ประเด็นคือเขาสิไปกลับรถใส่ หาไป พับกระจกก่อน มอเตอร์ก็ถือบ่ไหวแล้ว ทางแคบ เดี๋ยวมีทางออกอะ มีสามแยกนี่ตัวของกลับรถไหมพ่อแม่นติ อันนี้รถเกี่ยวรุ่นอะไรเนาะเนี่ย วัที พัฒนาการช่าง ตู้แอร์ด้วยนะ ด่วนเข้าล้ม
ชาทิชาวานซาซูเอฟเฟอร์ 8X W2K 5 8B
นี่มันสิกลับได้ติบ่แดงนี่ มันสิกลับรถได้ติวะ คือน้อยคักแท้ มองพุ่นมีบ่บ่มี มีจังหวะเดียวนี่ แม่งอย่ามาตกลงนี่ซะติว่าสามแยกนี่
นี่ผมงาม
ฮะ ไปเลี้ยวเถียงนาจังได๋มันเข้าไปบ่ได้หรอกมันเป็นโศก ทอทำได้อยู่นี่ โอ้ยใส่ฝีมือเถอะเนาะ ได้บ่ได้ก็สิได้ตัวขับรถมาเป็น10 ปีละ10-20 ปีละ เอากระจกออกก่อน ปึ๊บ กูว่าเดี๋ยวรถเกี่ยวดึงนะครับมองหันมีมองกลับบ่นั่น มองหันมีบ่
แม่นครับ
แม่นบ่
แม่นครับนิดหน่อยครับ
มันหน่อยแม่นบ่ แม่งตายบ่จังบักสัง อีกแล้ว ใบขับขี่ประเภท3บ่ได้ใส่เนาะงวดนี้
บแบ็คโฮซิงเกอร์
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโทรอย่าเพิ่งโทรกำลังยากอยู่ อุ้ยเอียงเอียงเอียง โอ้ยไหล ทำไม ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งโทร กำลังสำคัญเลยจังหวะนี้ โอ้ยเคียงอันแต่นี่ ฮัลโหล ครับผม
ไอ้ กองฝรั่งผมถามดูเขาไปหาซื้อใส่เงิน
กองโซล่า
น้ำมันเขาคืออะไรล่ะ
ของกองโซล่าของรุ่นไหน
ของ CNK โบกูไปที่ว่าเดี๋ยวไอ้ไปไทยอยู่เชียงตุงแม่ที่เราของเขา
โอ้ ครับครับ
ที่ว่า หาซื้อใส่หาซื้อได้บ่
บ่มีติ
ก็หาน้ำมันเขาทำแถวนั้นเสียบก็มีเลยไหมล่ะ
CHK เทอร์โบคูณบ่
แม่นครับ
สารคามแล้ว
สารคามที่อยู่ ร้านไหน
ด้านต่อมั้ง
ร้านสอที่ทาง
ต่
ไปครับทาง
ออะไรยนต์ โอ้ใด
ต่ออะไรอยู่
ต่ออะไรยนต์
มันเป็นกวางตัวเดียวกับไอ้6HK ป่ะครับ
นั่นละน่าจะ
เพราะว่ากวางกันมันไปซื้อของ CHK มันเป็นกวางสันไหม มันเป็นสันไหม
สั่นก็ได้
ใส่ไม่ได้ปะนะ
เอ้าใส่บ่ได้บ่ ว่าแตะเกี่ยวได้กันมันได้กันเบิดเด้สั่นยาวบ่เกี่ยว
มันเป็นใส่ได้มันเป็นใส่ดิมันไม่ได้เป็นนั้นนะ
โอ้เป็นใส่กระดาษบ่
มันเป็นใส่ เมียนใส่กระดานที่ของมันเขาไอ้วุฒนะ
โอ
ของเขาพี่วุฒไหม้
ใส่กระดาษ
ตั้งแต่หน่อยเนาะผมบ่ได้เปลี่ยนดุนแล้ว ผมต้องหาใส่กับบ่ได้3 ชั่วโมงกับ บ่มีของใหม่มานั่น
พอมีของใหม่เนี่ย
อันนั้นน่ะ
เขามาซื้อสารคาม
ไอ้โทรลงโทรหาไอ้ตรงที่ว่าไอ้ว่าต้องไอ้มาหา เมื่อหมุนรถพันนี่ดูแล้วเจียวว่าพ่อของสินะครับ
ก็มีตั้งแต่อยู่สารคามแล้วอยู่ต่ออะไรท่านแล้วที่ไปซื้อประกรณ์พันธุ์หมดนั่น
ต่อ ครับครับครับ
ครับ ครับผมครับ
ติดต่ออะไรดีครับครับผม
ครับ ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ นี่ เอาได้อยู่หรอก จอดตรงนี้เลย นี่เราก็ลงตรงนี้เลย จอดนี่เลย ขึ้นไปเคลียร์ดินออกหมดแดงไอ้ดินยกดำไปเคลียร์ดินออกนะ ว้ากดฉีกเลยโชว์เลย แน่นอน เดี๋ยวมาลุ้นกันดูคลิปหน้านะว่าจะได้กี่อุ้ม นา JM ฝั่งนี้นะ8 ไร่ 8 ไร่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกก็มีสระด้วยนะมีสระมีอะไรด้วย8 ไร่ รถเกี่ยวแน่นอนเลย โอ้ควันดำปีเลย หนูหนูหนูเอาหนู ได้ไหมมุมสุดท้ายหนู เอาดู ได้หนูไหม ได้ไหม เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหนูแล้ว ฮึบ เอาดูรถด้วยอึ๊บ เอา อึ๊บ โอ้ยพลาดได้ไงเนี่ย โอ้ยไม่ได้กินเลยเอามาฝั่งนี้ ได้บ่ได้บ่ ได้บ่หนูน่ะ ปึ๊บ ไปแล้วเฮ้ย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  โอ้ย โอ้เต็มอุ้มพอดี อันนี้ไม่ใช่นาเจมนะเนี่ย น่าจะขึ้นไปเทแล้ว โอเคครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ